ราศีมกรหรือราศีมังกรค่ะ การงานของชาวราศีมังกรนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเลยค่ะ จากความพยายามของเราเลยนะ และจะได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้างหรือว่าจากเจ้านายด้วยนะคะ ในส่วนของการเงินเนี่ย การเงินเข้ากระเป๋าซ้ายทะลุกระเป๋าขวาเลยค่ะ แต่ว่าไม่ติดขัดนะคะ สามารถหมุนเงินได้อย่างราบรื่นเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเงินเก็บสักเท่าไหร่นะคะ ขยันมากเท่าไหร่ก็จะได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนะคะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆเข้ามานะ คนคนนี้คุยไปสักพักหนึ่งอ่ะ จะทำให้รู้สึกว่าเขาอะจริงจังจริงใจกับเรา คือไม่ใช่จากคำพูดนะ จากการกระทำเขาจะทำให้เราสังเกตได้เลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยค่อนข้างตึงนะคะ เนื่องจากการมองอนาคตอ่ะอาจจะไม่ตรงกันเท่าที่ควร ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเปิดใจฟังเขาหน่อยว่าอนาคตที่เขามองไว้อ่ะเป็นยังไงแล้วมันโอเคจริงๆสำหรับเราหรือเปล่าค่ะสำหรับสุขภาพนะคะ สุขภาพจะมีปัญหาสายตาเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีอาการปวดคอบ่าไหล่หลังค่ะ